ใครที่แบบว่าเป็นสิวหัวหนองที่แบบเป่งๆแบบรอบๆแดงๆอ่ะคือมันจะปวดมากนะคะทุกคนพอเราแต้มลงไปละมันจะช่วยลดอาการปวดภายใน 30 นาทีสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Nod Chan นะคะโอ้วันนี้มาธีมคริสต์มาสเวอร์เสื้อเขียวผมแดงเป็นต้นคริสต์มาสไปแล้ว กลับมากันอีกแล้วนะคะสำหรับการรีวิวไอเทมเด็ดตัวช่วยสำหรับคนเป็นสิวอย่างเรากันนะคะทุกคน คือเด็ดจริง อันนี้เด็ดจริง ก็หลายๆคนก็รู้ใช่ไหมคะว่าโนตเป็นสิวแพ้ที่แบบว่าแพ้หนักมาก วันนี้นะคะโนตจะมาแนะนำไอเทมเด็ดนะคะ เป็นเจลแต้มสิวสำหรับคนที่มีปัญหาสิวต่างๆนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบ สิวผดผื่น สิวสเตียรอยด์ สิวหัวหนอง สิวอุดตัน สิวเสี้ยน จัดการได้หมดค่ะทุกคน อาจจะฟังดูเวอร์ใช่ไหม นี่เลยแท้ นี่นะคะตัวนี้คือ BK Acne Clear Real Gel เคลียร์เรียว เคลียร์ไว เคลียร์ทันใจ ไม่ทิ้งรอยนะจ๊ะ นี่คือสโลแกนของเขา เด็ดไหม เนื้อเจลของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ เป็นขาวๆขุ่นๆแบบนี้นะคะ นี่ ไม่เหนียวเนอะหนะด้วยนะคะทุกคน เป็นแบบกลิ่นสมุนไพรอ่อนๆ อ่อนมากอะ แทบจะไม่ได้กลิ่นเลย
และนี่ก็คือสิวเม็ดล่าสุดของนดนะคะ กำลังสุกเลยทุกคน แต้มเข้าไปจ้า แต้มแต้มแต้มตรงไหนแบบอักเสบก็แต้มเข้าไปนะฮะ แต้มเข้าไป แต้มเข้าไป ถ้าจะเยอะขนาดนี้ก็ทาทั้งหน้าเลยแล้วกันนะคะ เจลตัวนี้สามารถทาได้ทั่วหน้าเลยนะคะ ทุกคนไม่ทำให้ผิวแห้งนะคะ เพราะมีสารบำรุงด้วย นี่คือภาพ before after หลังใช้ 3 วันนะคะ ทุกคน แค่ 3 วันเท่านั้นทุกคน สิวแห้งลงค่อนข้างดีเลย
เป็นยังไงล่ะทุกคน หน้าใสกริ้งไหม ตรงนี้ไม่เห็นรอยเลยว่าทุกคน มันก็ไม่ขนาดนั้นเนาะ อันนี้คือแต่งหน้านะจ๊ะ จะบอกว่าเราสามารถใช้เจลแต้มสิวได้เลย โดยที่มันจะไม่รบกวนการแต่งหน้านะคะ ไม่ใช่ว่าลงเจลแล้วแต่งหน้าแล้วแบบเป็นขุยออกมาไม่มีนะคะ อันนี้คือแบบแต่งหน้าได้เลยนะคะ หน้าเนียนกริบเหมือนเดิม BK Acne Clear Real Gel ตัวนี้นะคะ มีสารสกัดมากมายนะคะ ทุกคนหนึ่งเลยนะคะ มีนิวโรเปปไทด์ค่ะ ที่ช่วยยับยั้งและบรรเทาปวดได้ภายใน 30 นาที มีสารสกัดจากใบบัวบก สารสกัดจากกล้วยไม้นะคะ ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื่น สารสกัดจากวาซาบิ ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของผิวนะคะ มีสารสกัดจากพืชทะเล tea tree oil zinc PCA Hyaluron Complex แล้วก็มีสารสกัดจากสมุนไพรต่างๆ อีกมากมายนะคะ ที่จะช่วยเรื่องควบคุมความมันช่วยลดการระคายเคืองนดใช้แล้วนดชอบมากนี่เลย นี่คือหลอดที่ใช้เองอยู่ตอนนี้นะคะ คือแบนไปละใครที่สนใจนะคะ BK Acne Clear Real Gel ตัวนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่วัตสันทุกสาขา ใครช้อปปิ้งออนไลน์อยู่นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ kony.com Shopee Lazada หรือ Line @BK Thailand ค่ะ ซึ่ง หลอดนี้นะคะแบบนี้นะคะ ขนาด 14 มิลลิกรัมราคา 189 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ Nod Chan เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย